วงเมโลเดียนอนุบาลทั่วประเทศค่ะ ร่วมบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า กลุ่มโรงเรียนเอกชนจากทั่วประเทศในงาน Kindergarten Melodion Live Concert บทเพลงของพ่อครั้งที่ สอง ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นค่ะ หม่อมราชวงศ์ปณิธาน จรูญโรจน์ปนัดดา ในพระราชวงศ์เธอ กรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ พระองค์เจ้าจรูญโรจน์เรืองศรี เป็นประธานเปิดงาน Kindergarten Melodion Live Concert บทเพลงของพ่อครั้งที่ สอง โดยบริษัท Genius Music ร่วมกับกลุ่มโรงเรียนเอกชนจากทั่วประเทศค่ะ เล็งเห็นว่าการที่นักเรียนมีศักยภาพ ต้องได้รับการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดประสบการณ์ในการแข่งขันทักษะ และเป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติค่ะ เพื่อทำหน้าที่ในฐานะเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศชาตินะคะ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของนักเรียนในการเข้าแข่งขันทักษะวิชาการในด้านต่างๆ และเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม กล้าแสดงออกทางความคิด มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะทางด้านดนตรี ส่งเสริมการแสดงออกและพัฒนาทักษะด้านดนตรีของนักเรียน แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และการสร้างเครือข่ายของคุณครู อาจารย์และผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านดนตรีนะคะ โดยมีโรงเรียนระดับชั้นอนุบาล ผู้ปกครอง และนักเรียนจำนวนกว่า สองพัน คนค่ะ โอกาสนี้ประธานในพิธีได้มอบโล่ผู้สนับสนุน การจัดงานจำนวน แปดสิบเจ็ด โล่ และชมการแสดงวงเมโลเดียนอนุบาลจำนวน สิบสอง ชุด จากบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
บาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุขผู้แทนผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพลในฐานะที่ปรึกษาโครงการกล่าวว่าตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ประกาศใช้จึงทำให้ต้องมีการปรับปรุงการศึกษาของชาติให้เป็นไปโดยสอดคล้องกับพระราชบัญญัติดังกล่าวการจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษต้องจัดรูปแบบที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นในมาตรฐานการศึกษาข้อ สิบ กำหนดว่าครูจะต้องมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญดังนั้นครูจึงควรวิเคราะห์ศักยภาพและเข้าใจผู้เรียนเป็นรายบุคคลเพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเต็มความสามารถโดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษโดยการเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางด้านดนตรีซึ่งเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดสร้างสรรค์สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่เป็นของตนเองได้อย่างมีหลักเกณฑ์และเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนครูจึงมุ่งเน้นสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรและพัฒนาความก้าวหน้าของนักเรียนเสมอครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านบาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุขกันครับ
กิจกรรมการประชันการโชว์ของวงเมโลเดียนในระดับปฐมวัยหรือว่าระดับอนุบาลนะครับ ซึ่ง ในสถานศึกษาหลายๆสถานศึกษาเนี่ยก็นอกจากจะให้ ทักษะด้านวิชาการกับลูกๆนักเรียนลูกๆอนุบาลแล้วการให้ทักษะด้านดนตรีก็เป็นอีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นการฝึกดนตรีไม่ว่าจะประเภทไหนๆเนี่ยก็ส่งเสริมให้ลูกๆเป็นต้นในระดับชั้นอนุบาลได้มีพัฒนาการทั้ง ร่างกายแล้วก็อารมณ์ด้วยสำหรับการจัดงานเมโลเดียนในครั้งนี้นะครับเราก็ได้รวบรวมโรงเรียนทั้ง สิบสอง โรงเรียนเนาะที่มีการจัดกิจกรรมเมโลเดียนในระดับอนุบาลขึ้นเนาะเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างของเขาให้ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ ผู้ปกครองก็ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนได้ได้ใช้เวลาในส่วนนี้ด้วยแล้วก็ทางโรงเรียนก็ได้พยายามที่จะ ให้คุณครูจากทางผู้รับผิดชอบบริษัท Genius Music นะครับได้ฝึกฝนอบรมเนาะจริงๆก็ก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันสำหรับเด็กๆอนุบาลแต่ว่าค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะครับเด็กๆก็มีความตั้งใจแล้วก็ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจเนาะมันเป็นเป็นพัฒนาการที่ดีแล้วเราก็ได้เห็นว่าการฝึกฝนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เขากล้าแสดงบนเวทีแล้วก็สามารถที่จะทำได้อย่างดีด้วยดังนั้น